สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง ยายเอ๋พาพี่น้องออกมาอั่นว่าสิมาเก็บผักอยู่สวนจ้า ยายเอ๋ว่าสิพาพี่น้องมาเก็บใบกะเพราไปเฮ็ดผัดกะเพราหมู เบิ่งใบกะเพรายายเอ๋ จากต้นน้อยๆจ้าพี่น้องตอนนี้ก็ใหญ่พอได้เก็บแล้วจ้า เป็นกะเพราแดงเนาะพี่น้อง ปลูกไว้สองต้นก็พอได้เก็บกินจ้า บ่หลายแต่ก็พอได้เก็บกิน ยายเอ๋เก็บเอาแต่ยอดยอดมันจ้า เหลือไว้ให้มันนั่นแตกออกมาอีกอยู่จ้าพี่น้องจั่งซี้ บัดนี้เราสิไปเก็บบักถั่วแปบจ้ะพี่น้อง บักถั่วแปบอยู่ข้างบ้าน นี่บักถั่วแปบ ยายเอ๋เห็นหน่วยละ ยายเอ๋สิเอาแต่หน่วยแก่มัน อยู่ในในปานใดก็เห็นเด้พี่น้อง จ้าได้แล้วจ้าถั่วแปบกับใบกะเพราจ้า จ้าตอนนี้ยายเอ๋กะเตรียมเครื่องที่สิผัดกะเพราเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เป็นหมูเนาะจ้าที่ยายเอ๋เอามาหั่นหั่นเป็นชิ้นน้อยๆจ้าพี่น้องเพราะว่ายายเอ๋บ่มีหมูสับ อันนี้ก็สิเป็นถั่วแปบยายเอ๋หั่นชิ้นน้อยๆใบกะเพราจ้าแล้วก็หอมหอมหัวใหญ่ พริกจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นกระเทียมสับจ้า ก่อนที่ยายเอ๋สิผัดกะเพราเนาะจ้ายายเอ๋ก็สิขอทอดไข่ดาวก่อนจ้าพี่น้อง คนละหน่วยกับพ่อใหญ่จ้า หลังจากที่ ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วจ้าพี่น้องยายเอ๋ก็สิมาผัดกะเพราต่อยายเอ๋อั่น ผัดกระเทียมจ้าอันดับแรกเลย แล้วยายเอ๋ก็สิเอาหมูลงมาผัดจ้า หมูเปลี่ยนสีแล้วจ้าพี่น้องยายเอ๋สิใส่พริกจ้า แล้วก็ใส่ถั่วแปบจ้าพี่น้องที่ยายเอ๋หั่นไว้ ยายเอ๋หั่นไว้ซอยไว้ แล้วก็สิผัดต่อไปจ้า ผัดให้ถั่วแปบมันนั่นสุกจักหน่อยก่อนจ้า แล้วยายเอ๋ก็สิเอาหอมขาวลงมาผัดจ้า หอมขาวหรือหอมหัวใหญ่จ้าพี่น้อง ผัดจักคราวหนึ่งยายเอ๋ก็สิปรุง ยายเอ๋ใส่น้ำตาลนิดนึง ยายเอ๋ใส่เกลือจ้า ใส่น้ำมันหอย เครื่องปรุงยายเอ๋ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วเนาะพี่น้อง ผักเฮาก็สุกแล้ว หมูเฮาก็สุกแล้วเดี๋ยวยายเอ๋สิขอชิมจ้ะ ป๊าดพี่น้องบักพริกแหมเผ็ดคักจ้า สีสันบ่แดงบ่สดปานใดนี่แต่ว่ารสชาติเผ็ดบักขนาดเลยจ้ะพี่น้อง บักพริกนี่ยายเอ๋ซื้อมาแต่ร้านอินเดียเด้นี่ รสชาติโอเคแล้วจ้ะเดี๋ยวยายเอ๋สิใส่ใบกะเพราเลย ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ผัดผัดผัด ให้ใบกะเพราเฮายุบจ้ะ ใบกะเพรายุบแล้วยายเอ๋ก็สิปิดแก๊สจ้า จ้าตอนนี้ผัดกะเพรายายเอ๋ก็จัดใส่จาน พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าอยู่กันสองคนกินกับข้าวง่ายๆจ้าพี่น้องได้อันผัดกะเพราไข่ดาวคนละฟองจ้า มื้อนี้กินข้าวเช้าก็กินประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องก็สิมีอันแกงดานหรือว่าแกงถั่วนำจ้าเอาไว้ถ้าซดให้มันคล่องคอเนาะจ้าเนาะคันเฮาสิกินแต่ผัดกะเพราหลายมันก็สิแห้งโพดนะพี่น้อง จ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า